สวัสดีครับผมวีรพลนะครับจากศูนย์ซ่อมปั๊มไฮดรอลิกและจัดจำหน่ายนะฮะ พบกับผมก็เหมือนอย่างเช่นเคยก็จะมีสาระไฮดรอลิกเข้ามาพูดคุยกันนะฮะแล้วก็มาบอกเล่าสู่กันฟังว่าปัญหาสารพันต่างๆเป็นยังไง วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องตัวปั๊มไฮดรอลิกตัวหนึ่งนะที่เราเรียกกันว่าเวนปั๊มนะครับผมก็คือปั๊มใบพัดเรามาดูกันหน้าตาเป็นยังไงฮะอย่างนี้นี่ประมาณนี้ บ้านเราก็จะมีกันอยู่ 2-3 ยี่ห้อนะที่แบบว่าดีๆนะฮะ คราวนี้ภายในตัวปั๊มแบบนี้ครับผมครับในบางรุ่นนะผมก็จะมีตัวไส้ปั๊มแบบนี้ตึ๊ก แบบนี้นะครับผมภายในก็จะมีชิ้นส่วนประมาณนี้ คราวนี้เรามาดูปัญหาของเจ้าปั๊มตัวนี้กันครับผมครับพอดีลูกค้าส่งเข้ามาให้เราได้ตรวจเช็คแล้วก็ ซ่อมตัวปั๊มตัวนี้นะฮะ ผมก็เห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วบอกกันได้ว่า มันเกิดจากอะไรและเราจะป้องกันมันยังไงนะไอตัวนี้เลยนะฮะผมที่ทำให้ตัวภายในของตัวปั๊มใบพัดหรือเวนปั๊มตัวนี้เสียหายก็จะเกิดจากการที่ ท่อขาดูดของเขานะฮะดูดอากาศเข้าไป ในขณะที่ปั๊มเนี่ยจ่ายน้ำมันเข้าไปในระบบเนี่ยฮะก็จะมีตัวอากาศเนี่ย ที่มันเข้าตามข้อต่อ เข้าตาม จุดพวกนับแบนที่ซีลโอริงมันกรอบนะครับผมครับแล้วเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนตอนที่เราใส่ปั๊มตัวใหม่ไปเนี่ยผลก็คือทำให้ตัวปั๊มตัวนี้เสียหายภายในก็จะเกิดปัญหาตามมาครับผมก็คือน้ำมันเนี่ยเข้าไปเป็นห่วงๆ ผลก็คือเหล็กภายในมันจะขูดกันพอมันขูดกันก็เป็นรอยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอตัวที่มันเสียหายกันนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่ผมพูดจบแล้วก็ไปดูกัน ว่าเป็นยังไงก็อยากให้ผู้ใช้งานนะแล้วก็ระวังกันแล้วกันนะตรงจุดนี้มักจะเกิดจากการที่ท่อดูดนะครับผมท่อดูดเนี่ยทำไมเราไม่เห็นน้ำมันซึมไม่เห็นน้ำมันมันไหลออกมานะฮะ สังเกตยากนิดหนึ่งก็คือว่ามันดูดครับผมมันดูดมันแวกอากาศเข้าไป มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นตัวน้ำมันเนี่ยให้เราเห็นเท่าไหร่ เราไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่ท่อดูดของตัวปั๊มไฮดรอลิกมีปัญหากันดีกว่าครับผมครับไปดูกัน นี่คือเวนปั๊มของตัววิกเกอร์อีตันนะครับที่เสียหาย จะเห็นว่า ตำแหน่งนี้เป็นคลื่น เป็นคลื่นเลย เสียรูปแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นรอยนะฮะ มีเศษเหล็กหลุดเข้าไป แต่ไอ้ที่หนักๆก็คือตัวนี้ นะเป็นรอยเลย ลิงโดนกินค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จบลงมาแล้วนะครับผมสำหรับตัวคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่มีอากาศเข้าไปในระบบไฮดรอลิก และเดี๋ยวถ้ามีสาระไฮดรอลิกตัวไหนก็ตามนะที่ผมหรือทางทีมงานได้เจอในแต่ละวันว่าสามารถนำมาบอกเล่าคุยกันได้ หรือมาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังกันได้นะฮะเราก็จะมานำเสนอต่อไปในตัววิดีโอต่อๆไปข้างหน้านะครับ ก็ ฝากติดตามสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมครับ แล้วเจอกันต่อไปในวิดีโอตัวหน้าครับ สวัสดีครับ